สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเหรียญสยามช่อง Boss Coin Channel นี้ครับช่องที่จะทำให้คุณนั้นนะครับสามารถที่จะนะครับหาเหรียญหรือของสะสมธนบัตรต่างๆนั้นขายได้ในกลุ่มนักสะสมนั่นเองนะครับเพียงแค่ท่านกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้รอเลยนะครับมีการอัปเดตข่าวสารคลิปใหม่ๆความรู้แน่นๆนะครับมาฝากเพื่อนๆคนที่รักกันแน่นอนครับในส่วนของกลุ่มนักสะสมนั้นเล่นหาเหรียญกันนั้นจำนวนมากมีหลายรูปแบบด้วยกันที่เล่นหากันความยากง่ายนั้นนะฮะก็เป็นสิ่งหนึ่งที่สำคัญในการเล่นหาครับเพราะฉะนั้นนะครับเรามาดูตัวอย่างกันนะฮะเหรียญนี้นะครับที่นะฮะ Boss Coin Channel จะพูดถึงกับเพื่อนๆครับเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับซึ่งสองเหรียญนี้นะครับจะมีราคาประเมินนะฮะสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับเพราะฉะนั้นนะครับอยากจะรบกวนเพื่อนๆนักสะสมนะครับดูคลิปไปแบบช้าๆฟังคำบรรยายนะครับเนื่องจากช่องของเรานั้นจะเน้นในเรื่องของการให้รายละเอียดที่ละเอียดที่สุดนะครับความเป็นมาเป็นไปอย่างไรเกิดขึ้นได้อย่างไรเหมาะสมหรือยังกับราคาที่สูงถึงหลักหมื่นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเพื่อนๆนักสะสมก็ดูตามจุดที่ผมกำลังจะแนะนำครับมาดูกันว่านะครับเหรียญห้าบาทของในหลวงรัชกาลที่สิบนี้ทำไมถึงจะมีราคาสูงถึงหลักหมื่นนั้นไปชมกันครับ เพื่อนๆนักสะสมครับนี่คือเหรียญห้าบาทนะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบองค์ปัจจุบันของเรานะครับขออนุญาตหยิบเหรียญนะครับเพื่อทำการบรรยายให้เพื่อนๆนั้นเข้าใจถึงนะฮะจุดสำคัญครับเหรียญห้าบาทนะครับที่เราพบเจอกันในท้องตลาดในปัจจุบันจำนวนมากนั้นนะครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่สิบของเรานะครับมีข้อความว่ามหาวชิราลงกรณ์นะครับฝั่งขวานั้นเขียนคำว่ารัชกาลที่สิบครับเหรียญห้าบาทรุ่นนี้จะมีขอบเฟืองที่ดูสวยงามนะครับบางครั้งนั้นบางเหรียญนะครับจะมีทั้งสองสีขาววิ่งเข้ามาและมีสีน้ำตาลเต็มเหรียญแบบนี้ก็มีเช่นกันนะครับจึงทำให้นักสะสมนั้นนะฮะหลายท่านไม่เคยพบเจอก็คิดว่าเหรียญลักษณะแบบนี้อาจมีราคานะครับผมต้องบอกเพื่อนๆว่าหากเก็บสะสมนั้นคงไม่มีปัญหาอะไรนะครับด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นตราสัญลักษณ์นะฮะประจำพระองค์อยู่ตรงกลางนะครับจะมีคำว่าประเทศไทยอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานั้นเขียนคำว่านะฮะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสาม มีออกมาแล้วนะครับหลายคนยังเกิดความสงสัยโดยเฉพาะนักสะสมมือใหม่ที่ยังไม่ได้รับข่าวสารนะครับในส่วนของพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนั้นตอนนี้มีการออกมาในท้องตลาดนั้นมากมายแล้วนะครับยังไม่มีราคาเล่นหากันนะครับแต่วันนี้นะฮะ Boss Coin Channel นั้นจะมาบอกเพื่อนๆให้ดูสองเหรียญนี้ที่เกิดขึ้นนะครับจากตราแม่พิมพ์นะครับผมต้องบอกว่านะครับเหรียญที่เกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์และความสวยงามความสำคัญนั้นมีมากราคาในกลุ่มนักสะสมนั้นก็ ย่อมมีให้เพื่อนๆได้เก็บสะสมหรือนะฮะสามารถที่จะร่วมกันนะครับในเรื่องของการค้าขายเกี่ยวกับเหรียญสะสมได้นะครับมาดูกันครับเหรียญแรกนี้นะครับบอสคอยนะฮะจะบอกถึงอะไรนะครับเหรียญแรกนั้นนะครับที่ผมกำลังจะพูดถึงกับเพื่อนๆเรียกกันว่านี่คือเหรียญปั๊มผิดหรือเหรียญหลังแบบนั่นเองคงความสวยงามนะครับทุกท่านครับดูให้ดีนะครับด้านหน้านะฮะของเหรียญนี้นั้นเห็นไหมครับจะมีในส่วนของเปล่งรัศมีอยู่ตรงนี้ เห็นไหมครับจะดูสวยงามแล้วก็นะฮะมีนี่ฮะมีคำปั๊มพศนะครับเดี๋ยวขออนุญาตส่องให้เพื่อนๆชมนิดหนึ่งนะครับเพื่อทำความเข้าใจนะครับว่าเหรียญทำไมถึงจะมีราคาหลักพันนะครับสองเหรียญอาจถึงหลักหมื่นนะฮะดูนะครับนี่ฮะจะเป็นในส่วนของที่เรียกกันว่าเปล่งรัศมีนะฮะซึ่งอยู่นะครับด้านหลังนี่นะฮะอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับอยู่ตรงนี้เนี่ยนะฮะมาโผล่อยู่ด้านหน้านะครับสังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับนี่นะครับเป็นการมาจากตราแม่พิมพ์เป็นการปั๊มผิดหรือหลายคนเรียกกันว่านี่คือเหรียญหลังแบบนั่นเองอีกแบบรูปลักษณ์หนึ่งตรงนี้นั้นจะมีพศนะครับสังเกตดูให้ดีนะครับเพื่อนๆเนี่ยตรงนี้จะมีพศนะฮะกลับหลังนะครับสังเกตดูครับ เห็นไหมครับ มีพศกลับหลังนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยสองพันห้าร้อยนะฮะ หกสิบอะไรนะครับหกสิบสองนะครับนี่ครับเหรียญลักษณะแบบนี้จะมีราคานะครับดูขอบเฟืองก่อนนะครับว่าเหรียญที่เป็นลักษณะแบบนี้นั้นเพื่อนๆต้องดูขอบเฟืองให้ดีก่อนถ้าเกิดว่ามีการขาดการล้นนั้นนะครับบางครั้งนั้นเพื่อนๆอาจไปเจอเหรียญที่ทำมาเราต้องดูขอบเฟืองก่อนนะครับดูความเป็นไปได้ของเหรียญก่อนนะครับนี่ฮะความสวยงามจะแตกต่างเห็นไหมครับจะมีเส้นนะฮะสีเงินนั้นวิ่งผ่านเข้ามาแบบนี้นะครับดูงดงามครับเหรียญนี้นะครับการันตีขั้นต่ำไปที่ หนึ่งพัน บาทนะครับขึ้นไปนะครับสองเหรียญอาจมีราคาสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับตามการประเมินจากทางช่องนะครับแล้วข้างหลังนี่กลับมาแบบนี้ครับเพื่อนๆนะครับดูสิครับ เห็นไหมครับซึ่งโอกาสที่เจอเหรียญลักษณะแบบนี้ยากมากครับเนื่องจากว่าอะไรครับเพื่อนๆเห็นไหมครับมีการปั๊มผิดในการดึง slope ออกมาของขอบเหรียญนั้นแน่นอนครับถ้าเกิดว่าใครคิดจะไปแปลงเหรียญมานั้นการที่จะดึงขอบนี้ออกมาตกตรงนี้นั้นยากมากแต่ถ้าเพื่อนๆไปเจอแบบเหมือนเหมือนรอยแบบ ต้องบอกว่าเป็นรอยที่นะครับเอ่อเหมือนเหมือนการตัดนะฮะแบบนั้นให้ระวังแต่ถ้าเป็นขอบ slope แบบสวยงามแบบนี้นั่นคือเกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับดูไม่ยากนะครับหากเพื่อนๆสังเกตให้ดีแล้วบริเวณนี้ครับเพื่อนๆครับสังเกตดูนะครับเนี่ยฮะตรงนี้นะครับสังเกตดูนะครับผมจะส่องให้ดูนะครับเหรียญนี้มีความสำคัญและก็สวยงามนะครับ นี่ครับบริเวณนี้นะครับก็จะมีนะครับในส่วนของนะฮะคำว่ารัชกาลที่สิบนะครับดูงดงามครับเหรียญนี้ครับเห็นไหมครับสวยๆครับกลับหลังนะฮะรัชกาลที่สิบครับ นี่จะดูสวยงามมากครับเหรียญนี้งดงามแล้วก็บริเวณนี้ก็จะมีให้เห็นฮะนี่เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าใครคิดจะไปทำมาบริเวณนี้ต้องเสียหาย เพื่อนๆเข้าใจเลยนะครับบริเวณนี้ต้องเสียหายเห็นไหมครับแต่เหรียญนี้ไม่เสียหายดันเป็นมิดออรคอยเข้ามาอีกนะครับคือมิดออรคอยนี่หมายถึงว่าผิดเนื้อผิดอ่าผิดแบบนั่นเองนะฮะนี่ฮะเป็นสีน้ำตาลวิ่งกลับมาเกือบชนตรงนี้นี่คือของจริงต้องเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดูให้ดีครับเห็นไหมครับนี่ฮะเพื่อนๆครับสังเกตให้ดีนะครับนี่คือเหรียญแรกนะครับที่บอสคอยนะฮะมาพูดถึงให้เพื่อนๆนั้นสังเกตเหรียญที่อยู่ในมือของท่านนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็นะครับเรียนรู้ไปนะครับว่าจุดไหนตรงไหนที่บอสคอยบอกเพื่อนๆว่าจุดนี้ควรดูแบบนี้แบบนี้นะครับเพราะบางครั้งนั้นเพื่อนๆไปเจอเหรียญที่เซียนเขาทำมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็อาจจะโดนหลอกได้นะครับมาดูเหรียญที่สองครับที่ Boss coin Channel วันนี้จะมาฝากเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับให้ได้ชมกันนะครับดูให้จบนะครับในทุกๆจุดแล้วก็เอาความรู้จากตรงนี้ไปเหรียญที่สองเป็นอย่างไรมาชมกันครับเหรียญที่สองนะครับของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับเหรียญห้าบาทนั่นเองนะครับก็จะดูเหมือนกันนะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปของพระองค์ท่านมีข้อความว่ามหาวชิราลงกรณ์เหมือนกันมีคำว่ารัชกาลที่สิบเหมือนกันแต่เพื่อนๆสังเกตดูอะไรไหมครับ บริเวณนี้เนี่ยนะครับมีการปั๊มติดเข้ามาเห็นไหมครับเพื่อนๆนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญหลังแบบ นะฮะอีกชนิดหนึ่งนะฮะนี่ฮะเห็นไหมครับจะมีข้อความนะครับเป็นข้อความนะไม่ใช่เป็นร่องรอยนะครับเพื่อนๆสังเกตดูนะครับจะเป็นข้อความนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่ามาไม่เต็มนั่นเองนะฮะสังเกตดูนะครับ นี่เห็นไหมครับสวยงามนะครับเหรียญนี้สุดๆครับแต่พอหมุนกลับมาถ้าดูด้านหน้าอย่างเดียวเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าบอสคอยครับตรงนี้อาจจะเป็นการทับอะไรเล็กๆน้อยๆมาหรือเปล่าเราก็ต้องมีบทพิสูจน์กันนะครับเราจะต้องพิสูจน์กันด้วยว่านะครับเหรียญที่เกิดขึ้นนั้นหากเราไม่มั่นใจเราต้องมีหลายจุดในการดูนะครับนี่ครับดูขอบเฟืองก็ดูสวยงามต้องดูขอบเฟืองด้วยนะครับนะฮะถ้าขอบเฟืองมีการเสียหายนั้นก็อาจจะเกิดขึ้นจากการทำขึ้นมาก็ได้เห็นไหมครับแต่พอหมุนกลับมาครับเพื่อนๆเหรียญนี้นี่ฮะตัวนี้จะตอบโจทย์ได้เลยว่านี่คือเหรียญเกิดขึ้นนะฮะจากตราแม่พิมพ์นั่นเองด้านหลังนั้นนะครับอยู่ตรงกลางนี้นะฮะเป็น พระปรมาภิไธยย่อของพระองค์ท่านคือวปรสัญลักษณ์ประจำพระองค์ในรัชกาลที่สิบนี้ก็ยังดูสวยงามโดดเด่นมีคำว่าประเทศไทยมีคำว่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดแต่เพื่อนๆเห็นอะไรไหมครับบริเวณนี้นะครับเป็น นะครับหลังแบบของเหรียญสิบบาทมาตกอยู่ในเหรียญห้าบาทซึ่งเป็นพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านั่นเองท่านสังเกตดูบริเวณนี้นะครับทำไม บอสคอยถึงบอกว่าเป็น สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ท่านดูสามจุดนี้ให้ดีนะครับ เห็นไหมครับเป็นม้วนของเลขห้านะฮะเป็นม้วนข้างบนของเลขห้านั้นนะครับมาด้วยกันสามจุดครับนะฮะสังเกตดูนี่คำว่าพศเป็นขยับเห็นไหมครับตรงนี้พศจะขยับนี่เห็นไหมฮะเนี่ยดูสวยงามนะครับพศจะขยับนะครับแล้วทำไมถึงบอสคอยถึงบอกว่าน่าจะเป็นของเหรียญสิบทุกท่านดูตรงนี้นะครับนี่ฮะสามจุดนี้นะครับสามจุดนี้นะครับซึ่งเหรียญห้าบาทบล็อกของเหรียญห้านั้นไม่มี นะครับสามจุดนี้ก็คือบล็อกของเหรียญสิบนั่นเองเห็นไหมครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆ ให้เพื่อนดูนี่ฮะเพื่อเป็นกรณีศึกษาครับเห็นไหมครับเป็นจุดของเหรียญสิบนั่นเองที่ทับลงมานะครับเหรียญห้าที่อยู่ในตราเหรียญสิบนั้น อขออภัยครับ ตราเหรียญสิบที่ อาจจะมาติดในเหรียญห้านั้นต้องบอกว่าว้าวนะครับหายากมากๆนะฮะหายากมากๆเลยนะครับนี่เห็นไหมครับจะมีพศมีเนี่ยคำว่าประเทศไทยมีสระไอมีอะไรเนี่ยนะครับสังเกตดูนะครับ ติดเข้ามาในเหรียญนี้นะครับ นี่ครับดูดูให้ชัดๆนะครับ เห็นไหมครับบริเวณขอบอะไรก็ยังดูดีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะครับ เพื่อส่องให้เพื่อนๆดูนะครับใกล้ๆเนาะนะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ จะมีบริเวณนี้อยู่ตรงขอบนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวหมุนนี้ก็มีนะครับตรงนี้ก็มีความสวยงามมีความสำคัญนะครับต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้ เหรียญที่มีราคานั้นความสำคัญและก็ความหมายของการปั๊มผิดนั้นก็ต้องมีนะครับไม่ใช่เละตุ้มเป๊ะนะฮะบริเวณนี้นั้นจะเป็นในส่วนของนะครับ หางของเลขห้านี่ขยับมาตรงนี้สองขีดนะครับนี่ครับเหรียญนี้นะครับมีการประเมินราคาไปที่ช่องสยามชาแนลนั้นสูงถึง ห้าพัน บาทมาแล้วสองเหรียญเคยประกาศรับซื้อกันสูงถึง หนึ่งหมื่น บาทมาแล้วนะครับสองเหรียญนี้นะครับนี่เห็นไหมครับจะมีบอใบไม้นี่นะครับอ่าตรงบอใบไม้นี่ขยับลงมาเห็นไหมครับนี่ครับแล้วก็เลขห้านี่นะฮะม้วนหางของเลขห้านี่ขยับขึ้นมาสามที่ตรงนี้เห็นไหมครับนี่ครับเหรียญที่นะครับเรียกกันว่านะครับอ่าเหรียญหลังแบบนะฮะที่เกิดขึ้นจากตราแม่พิมพ์พิมพ์ผิดนั่นเองหรือเป็นเหรียญที่เขาลองไว้เพื่อทดสอบบล็อกนั่นเองนะครับนี่คือเหรียญที่อยากจะแนะนำเพื่อนๆนักสะสมนั้นลองสังเกตกันดูนะครับหากท่านใดนะครับพบเจอก็ถือว่าโอกาสโชคดีเลยทีเดียวนะครับหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าคลิปนี้จะดีและมีประโยชน์กับเพื่อนๆสมาชิกนักสะสมของเรานะครับหากท่านใดนะครับชอบคลิปนี้ขออนุญาตนะครับกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงหากท่านจะกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Boss Coin Channel ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอัปเดตข่าวสารบ่อยๆอัปเดตคลิปประจำนะฮะความรู้แน่นๆกับ Boss Coin Channel ครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าขอขอบคุณและสวัสดีครับ